ไม่ล้างแอร์เสี่ยงแอร์พังนะครับอาการเบื้องต้นเป็นไง ไปดูกันเลยนะครับผมนะครับอาการนะครับก่อนที่แอร์จะพังนะครับก็1เลยนะครับแอร์จะไม่เย็นจะออกแต่ลมนะครับแต่ว่าพี่ๆก็ต้องดูว่าลืมกด A/C หรือเปล่านะครับ2นะครับมีกลิ่นอับนะครับจะพบบ่อยช่วงในหน้าฝนนะครับ3มีเสียงดังผิดปกตินะครับจากที่เราเคยเปิดแอร์เงียบๆเบาๆนะครับอันนี้ก็ยังมีเสียงนะครับคนใช้รถบ่อยๆก็จะรู้นะครับข้อ4นะครับท่อแอร์จะมีน้ำหยดออกจากห้องโดยสารนะครับหมายถึงว่า ตรงหลังคารถอะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าท่อแอร์จะอยู่ด้านบนนะครับหากพบปัญหาพวกนี้นะครับให้นำรถส่งเข้าศูนย์บริการโดยด่วนๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาการเล็กน้อยก็ดีอย่ามองข้ามนะครับเพราะว่าอะไรที่มันเป็นเล็กๆน้อยๆมันจะเป็นปัญหาใหญ่ในวันหน้านะครับผมนะครับก็จริงๆแล้วตามรอบนะครับอย่างเช่นเวลาที่เราเอารถเข้าศูนย์บริการนะครับเขาก็จะเช็คเป็นระยะระยะให้อยู่แล้วนะครับผมโบก็เลยฝากถึงพี่ๆที่ไม่ได้เอารถเข้าศูนย์บริการนะครับหมั่นตรวจเช็คเรื่องของแอร์ด้วยนะครับปัญหาเล็กๆ ก็จะมาพบกับปัญหาใหญ่ๆนะครับในวันที่เราสายเกินไปโอเคพี่ๆคนไหนสนใจออกรถอีซูซุก็อย่าลืมบนนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ